เฮ้ย น้อง เฮ้ย น้อง น้องจังลุน
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทำชุดอะต้องใช้อะไรบ้าง
ก็พวกกาวร้อนกาวแท่งแล้วก็อะไรอีก
ถุงพลาสติก
ใช่
สีสีอ่ะ
กรไกร
ปลอมอะไรอีกอ่ะ
พวกใบตองใบตองอย่างนี้ไหม
คิดได้ไงใช้ใบตองแล้วใครจะใส่ชุด
เขาไหม
ได้ ได้โอเคโอเคแล้วใครจะไปซื้ออุปกรณ์อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปซื้อเองก็ได้งั้นเดี๋ยวเขาไปกับฟ้า
โอเคได้ได้ขอบคุณนะเดี๋ยวพวกเขากลับบ้านกว่าเย็นแล้วอ่ะ
งั้นไปย้ายกันดีกว่า
โอเคบ๊ายบาย
เจอทีนะ
บาย
ของนิดเดียวเองอ่ะใช้เงินไม่เยอะเลย
แล้วก็บวกเพิ่ม
แล้วเงินที่เหลือเราก็ไปซื้อขนมกัน
เครื่องซื้อเครื่องแต่งหน้ามาสวยๆทาน
เลิศเลิศเก๋ๆเนาะ
Sometimes I blend in like a book on a shelf. Sometimes I wear my jeans like everyone else. There's millions of chameleons blending in all around. Sometimes I wanna be found, 'cause there is so much more to me, more than I could ever show. If you wanna fly with me, there is one thing I got to know. Can you keep a secret? A secret? Oh, oh. Can you keep a secret? A secret? Oh, oh.
สวยเนาะ
ใช่อุ้ยสวยมาก
สวยมาก
สมแล้วกันที่อดหลับอดนอนอ่ะ
ใช่ 3 ตี 3อ่ะ
เออแล้วซื้อของไม่แพงด้วยนะ
ใช่น้อยใส่แล้วสวยมาก
เออ
แฟง
แฟงบอกจะใส่
ไหนบอกใส่โอ้
ขอโทษ
พลาดละ
ใช่
ปีนี้เอาอีกป่ะ
ปีนี้สู้ต่อ
ปีนี้แฟงใส่ใช่
เขาว่าเราเอาบิลจริงให้เพื่อนดูดีกว่า
ฟ้า บินเหรอ
อะไรอ่ะ
บินเท่านี้เองอ่ะ
อุ้ยถูกมาก
จ่ายเขายังเนี่ย
จ่ายแล้วเงินห้องออก
โอเคโอเคขอบคุณนะที่ซื้อให้ถ้าไม่ได้ฟ้ากับออยเนี่ยชุดไม่เสร็จแน่นอน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปช่วยกันทำต่อ
โอเค
ได้
อ้าวแฟนทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เมื่อวานเนี่ยเราเห็นห้องน้ำสกปรกเราก็เลยมาทำความสะอาด
อ๋องั้นสู้ๆนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราทุจริตคอร์รัปชันกันเยอะเนาะ
ใช่
แต่ว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอ่ะไม่ได้มีแค่พวกการเมืองหรอกเนี่ยกับโรงเรียนเราก็มีพวก นักเรียนกันเองก็ยังทุจริตคอร์รัปชันกันเลย
ใช่
จริงอันนี้เคยโดน
เฮ้ยแล้ววันนั้นอ่ะเขาทำเงินหล่นใช่ไหมแล้วมีพี่คนนึงอ่ะ วิ่งเอามาให้เว้ยที่จริงอ่ะนึกว่าจะวิ่งมาหาเรื่อง วิ่งหนีจนเหนื่อยเลย
น้องกังวล
แล้วกี่บาท
100
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีเงินกินข้าว
ใช่ดีนะพี่เขามาคืน
เออแล้ววันนั้นน่ะ ไปต่อคิวซื้อน้ำที่โรงอาหารอ่ะ มีคนมาแทรกคิว
อ้าวอุ้ยแซงหน้าทำไมอ่ะเฮ้ย ทำไมทำงี้อ่ะ เอาน้ำขวดน้ำหมดแล้วค่ะ โอ้อะไรอ่ะ
นิสัยไม่ดี
แล้วน้ำหมดอ่ะไม่ได้กินเลย
จริง
โคตรนิสัยไม่ดีเลย
ไม่ได้กินน้ำอ่ะ
ใช่เห็นแก่ตัวมากเลยอ่ะ
เรื่องทุจริตคอร์รัปชันอ่ะพวกเขาก็เคยคิดจะทำนะ
เฮ้ยจริงเนี่ย
ใช่ปะทำไมคิดแบบนั้น
วันวิทยาศาสตร์อ่ะที่ทำชุดรีไซเคิลอ่ะเขาก็เกือบจะโกงเงินกันแล้ว
เฮ้ยมึงทำอะไรนี่
แต่ว่ายังไม่ได้ทำ
โอเคแล้วไป
ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร
โอเคแล้วให้อภัยกันได้
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้ทำ
เอ้าใครทักมาเนี่ย
แฟนหรือเปล่าไปดู
โอ้ยไม่มีแฟนหรอก
ป้าไปดูมา
เฮ้ยใคร
เนี่ยมีอาจารย์ทักมาบอกว่ามีโครงการเด็กดีมีพี่เรียนเข้ามาโรงเรียนเราด้วย
วีเดียเข้ามหาลัยพอดีเลย
เขาว่าโครงการนี้มันดีนะเพราะว่าการที่เราทำดีอ่ะที่เราเสียสละไปช่วยครูหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆอ่ะสามารถเอามาทำ portfolio ส่งเข้าเรียนต่อได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็แปลว่าแบบทำดีมันก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์ไง
ใช่อุ้ยจริงเรื่องนี้จริง
การทุจริตคอร์รัปชันเรามักจะคุ้นชินกับการทุจริต การโกง การคอร์รัปชัน เม็ดเงินมหาศาล หรือโครงการใหญ่ที่เราเรียกว่าเมกะโปรเจกต์ โดยเรามักจะมองข้ามการทุจริตเล็กๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำกันอยู่ทุกวันในชีวิตประจำวัน การทำผิดเพียงเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่แท้ที่จริงถ้าเรามองให้ลึกซึ้ง นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการคอร์รัปชัน คิดจะทำอะไรก็ตาม อย่าเอาความเห็นส่วนตัวเป็นตัวตั้ง ทำได้อย่างนี้เมื่อไหร่ เราจะสามารถแก้นิสัยคอร์รัปชันได้เมื่อนั้น